บ้าง ก็ได้คนละหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะ นี่ โอเคนะ อันนี้เขาวัดแค่สี่เรื่องเอง และอันที่สองเรื่องเป้าหมายการออกตรวจเช็คเรากำลังจะโฟกัสอันนี้เป็นการทดลองก่อนต้องไม่ต่ำกว่าสองร้อยคันโดยที่เราให้ขั้นบันไดอย่างนี้ถ้าตรวจเช็คได้หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคันเขาได้ ทีมออกตรวจเช็คอะได้พันพันสองร้อยหารกันทีมออกตรวจเช็คก็มีสี่คนเฮ้ยมีห้าคนรวมไอ้ปู นะก็คือคนละห้าร้อยบาทเนี่ยหมายเหตุไว้เห็นปะ แต่ถ้าเป็นทีมซ่อมรถใหญ่เนี่ยเขาจะได้อยู่ที่แปดร้อยอยู่ที่สี่สิบเปอร์เซ็นต์มีช่างซ่อมกี่คนน่ะหารแปดร้อยนะอ่า หลังจากนั้นถ้าเขาได้ตรวจเช็คเกินมันได้เป็นขั้นบันไดอะทีมเท่านี้อีกคนเท่านี้ นะคะเข้าใจปะ เออ
มีช่างกี่คนนะ
เอ่อช่างซ่อมรถใหญ่อะห้าคนทีมตรวจเช็คก็ห้ารวมไอ้ปู เพราะไอ้ปูต้องนัดหมายไง ถ้าสมมุติว่าเขาได้พันพันสองใช่ไหมลุงไอ้พี่เขาได้ขั้นบันไดอยู่ที่พันสอง ทีมรถใหญ่คูณสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาได้สี่ร้อยคนละสี่ร้อยแปดสิบ คนละสี่ร้อยแปดสิบนะ อ่าแต่ถ้าเป็นตรวจเช็คอะเพราะอันนี้เราโฟกัสที่การตรวจเช็คก่อนมันจะได้ค่าน้ำหนักอ่ะนี่ไปเรื่องที่สามเป้าหมายกำไรขั้นต้นของค่าอะไหล่ต่อเดือน อันนี้เราให้อย่างละครึ่งเลยสมมุติบอกว่าถ้า เขาได้เขามีรายได้จากกำไรขั้นต้นของค่าอะไหล่ อยู่ที่หนึ่งบาทถึงหนึ่งศูนย์สองเจ็ดศูนย์ศูนย์บาท เขาจะได้อยู่ที่หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ทั้งคู่ทุกอย่างมารวมสามเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะหารครึ่งสมมติว่าหนึ่งศูนย์สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองเจ็ดศูนย์ศูนย์คูณ สามเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์ สามพันบาทหาร สอง เขาได้ทีมละพันห้าร้อยสี่สิบพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ยหมายความว่า เนี่ยคนละห้าสิบห้าสิบ เป็นเงินกี่บาทเนี่ยเห็นไหม ทีมเฉลี่ยต่อคนเขาจะได้ถ้าเขาทำได้ครบนะเขาถ้าเขาทำได้วงเงินสูงสุดเขาได้เฉลี่ยต่อคนอยู่ที่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ถ้าเขาได้วงเงินลำดับสุดท้ายนะ
พัน ห้าร้อย
อ่าอันนี้คือห้าเปอร์เซ็นต์นะ มันมันได้ขึ้นอยู่กับค่าอะไร
ค่าอะไร
ค่าอะไรเออถูกป่ะมันผันผวนตามนี้อยู่แล้ว ผันผวนตามเปอร์เซ็นต์
อันนี้ต่อเดือนเนี่ย
ต่อเดือนค่ะ เราจะลองวัดก่อนจากกำไรขั้นต้นหักอะไรยังไงอย่างนี้แล้วนะอ่า เรื่องสุดท้ายของลูกค้าองค์กร ค่าแรงเป้าหมายค่าแรงปกติและ chain model อันนี้รายได้ค่าแรงช่างอันนี้รายบุคคล ทีมลูกค้าองค์กรเนี้ย ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตามความเป็นจริงให้เท่ากันเลยมีอันนี้จะมีอยู่ประมาณ เก้าคนหรือเท่าไหร่อ่ะก็ได้สามเปอร์เซ็นต์ของรายได้ค่าแรง เอ่อตกเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่พันสอง พันสองนะถ้าเขาได้ทุกขั้นตอนรวมกันอันนี้พันสอง พันอ่าอันนี้พันสอง ครูเอานี่ก่อนนะก็จะแยกทีมออกตรวจเช็คกับทีมลูกค้าองค์กรเพราะทีมออกตรวจเช็คอะ เขาจะได้เฉลี่ยต่อคนอยู่ที่ หนึ่ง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 บวกนะทีมออกตรวจเช็คห้าร้อยบวก อ่ะอันนี้ทีมออกตรวจเช็คเก้าร้อยบวก อันนี้ ทีมเราองค์กร พันสอง สามพันเจ็ดร้อย สิบเอ็ดบาท
นี่คือบรรลุเป้าขั้นสูง
ค่าบรรลุเป้า
ขั้นสูง
อันนี้อันนี้เป็นทีมนี้
ฮะ
สามพัน
เป็นคน
คน
ยังไม่รวมรายวันรายอะไรนะมันจะมี gear up รายวันอีกที่พี่สมมติว่าโอเคไหม กับมีทีมออกตรวจเช็คเฉยๆนะ มันจะมีในส่วนของค่าต่ออะไรนี้เปล่าแต่ถ้าเป็น พี่สมคิดแต่ถ้าเป็นมันได้ง่ายอยู่แล้วออกตรวจเช็คยังไงได้อยู่แล้วเนี่ยกูให้เท่ากันเลยแต่ถ้าเป็นทีมซ่อมรถใหญ่บวก เนี่ย ทีมซ่อมนะหกร้อยบวก ทีมซ่อมนะทีมซ่อมเฉลี่ยต่อคน หนึ่งหนึ่งสองห้าบวก เนี่ยพันสอง สี่พันสามสิบหกบาทยังไม่รวมรายวันรายอะไรอีกนะถ้าทำรายวันมารู้เป้าก็ได้ถึงสี่พัน ที่ช่วยขนาดเนี้ยวันนั้นอะเสียงนะพี่สมเกียรติคะอย่างนี้ไป